จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ วันนี้มาดู1วันกับการแพ็คของไปส่งลูกค้ากันค่ะ เอาเริ่ม นี่คือผ้าถุงที่เราจะส่งลูกค้าวันนี้เริ่มแรกเราก็เลยเขียนที่อยู่ของลูกค้าก่อนเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเรียงผ้าถุงตามออเดอร์ที่เขาสั่งนี่เดี๋ยวให้ดูลวดลายผ้าแต่ละผืนเลย สีม่วงจ้า สีเลือดหมูเนาะแล้วก็สีชมพูมีแต่ลายสวยๆนะจ๊ะต่อไปถุงที่2จ้าเราก็เรียงตามออเดอร์เลย สีไหนต้องถูกต้องนะลายต้องถูกด้วยนะ ไม่มีการส่งผิดแน่นอนค่ะ เพราะว่าแม่ค้าใส่ใจแล้วก็แพ็คเองทุกออเดอร์เลยค่ะ นี่สีชมพูจ้า แล้วก็สีฟ้าน้ำทะเลจ้า มีแต่งานสวยๆเห็นไหม แล้วก็ทุกครั้งที่เราแพ็คถุงเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ กล้วยก็จะ recheck กับลูกค้าอีกทีนึงว่าสีถูกต้องนะคะ ชื่อที่อยู่ถูกต้องนะคะ ก็จะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูกันความผิดพลาดกันแบบว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาทั้งตัวเราแล้วก็ลูกค้านะคะ โอ้ยใส่ใจสุด และที่เห็นในคลิปนี้คือใส่หมวกใส่แมสเพื่อจะเดินไปส่งของที่ไปรษณีย์แต่ผู้ชายจับผู้ชายเป็นห่วงไม่อยากให้โดนแดดผู้ชายบอกว่าเดี๋ยวขับรถไปส่งนี่ไปส่งของค่ะ ได้ใบเสร็จมาแล้วก็เก็บแล้วก็ส่งเลขพัสดุให้ลูกค้าลูกค้าก็เตรียมรอรับของสวยๆที่บ้านได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ1วันวิถีแม่ค้าออนไลน์